ต้องเรื่อง การแยกสาร เช่นเราก็ต้องเรียนสารเนื้อเจือสารการปรุงแต่งแยกทางกายภาพแยกแยกกันเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังขอข้อมูลอยู่ แล้ว
ตอนนี้จะมีอยู่ สอง ตัวที่จะพบบ่อยมากในอุตสาหกรรมก็คืออันนี้ plug flow กับ mix flow คือแบบไหน จินตนาการออกไหมว่าการไหลเนี่ยใน plug flow เห็นไหมส่วนในปฏิกรณ์แบบ plug flow เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามความยาว นะของปฏิกรณ์จนกระทั่งถึงทางออก A เล็กคืออะไรเอ่ย คือซอยเนาะสัมประสิทธิ์
นี้นะคะ ได้กลิ่นนักศึกษาได้กลิ่นไหม้อะไรปะ ได้กลิ่นอุ้ยสำคัญเราไปดูหน่อยสิคะว่ามีอะไรไหม้หรือเปล่า เดี๋ยวพวกเรานะไปนะมีสติด้วยจับมือผู้ครูพอถ้าหากได้ยินเสียงกริ่งอะไรก็ให้ไปอยู่ที่บันไดหนีไฟนะคะเพราะฉะนั้นใครฟังด้วยเดี๋ยวถ้าหากมีอะไรขอความช่วยเหลือนะ ไปรอแถวประตูก่อน อาจารย์คะตอนนี้ไฟไหม้ชั้นเก้าค่ะ ที่ตรงห้องแลบอะค่ะ แล้วเรากำลังดับไฟอยู่เพราะฉะนั้นฝากให้ประสานงานต่อไปด้วยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะไฟไหม้เหรอ อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคแล้วแล้วทุกคนปลอดภัยนะ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งต่อแจ้งต่ออาจารย์นพดูแลเด็กๆด้วย ค่ะค่ะค่ะโอเคโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ฮัลโหล
มองเห็นสวัสดีครับสถานีดับเพลิงหนองซ่องครับ
ฮัลโหล ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคือตอนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้องแลบปฏิบัติการเคมี ที่ชั้นแปดของเอ่อ ภาควิชาเคมีอุตสาหกรรมคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะและตอนนี้คาดว่าจะควบคุมสถานการณ์เพลิงไม่ได้อะค่ะ
ครับรับทราบครับเราส่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติ
ค่ะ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 
งานเดี๋ยวนี้ครับ
ค่ะค่ะค่ะข ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะ เอ็น เอ คือโมลของสารในระบบ พวกเราได้กลิ่นอะไรป่ะ อ๋อสงสัยไฟจะไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราใจเย็นๆเห็นไหมเอ่อเดี๋ยวอาจจะมีสัญญาณเตือนถ้าไฟไหม้วิธีการของเราก็คือตอนนี้ เดี๋ยวเข้าแถวแล้ววิ่งตามอาจารย์โอเคไหมทยอยเดินตามอาจารย์มานะโอเคมา โอเค
ไปด้วยตามไปครับ
ใช่หรือไอ้ตัวไม่ถูกนะ
อ่า อ่าโอเคครับเชิญเชิญท่านต่อมานะครับ ครับชั้นสี่โซนบีครบครับปลอดภัยทุกคนครับ
อ่ะคนต่อไปครับ
ค่ะ ไอ เอ็ม ไอ ค่ะครบค่ะแปดคนค่ะชั้นสี่ค่ะ ไม่ติดค้างเลยนะคะ
หนึ่งคนครับ
ช่วงปิดเทอมพอดีคนเลยมาน้อย
เก้าโซนเอแปดคนครบครับ อาคารเจ็ดห้าห้องสามถึงสี่ชั้นสามห้องศึกษาครบครับทุกคนครับปลอดภัยทุกคนครับ ต่อมาครับ
ชั้นหนึ่งสำนักงานคดีครบค่ะ ห้าค่ะชั้นสิบสองสามสี่ค่ะ สามชั้นค่ะ มีพอดีวันนี้ไม่มีการเรียนการสอนค่ะก็จะมีแค่ผู้ฝึกปฏิบัติงานห้า ครบค่ะ
ชั้นหนึ่งโซนบีครบครับ ต่อมาครับผม
โซนบีครบค่ะ
ครบเลยนะคะห้องปฏิบัติการไม่มีตกค้างนะคะ
ชั้นเก้าอาคารเจ็ดสิบแปดนะครับโซน B อาคารเจ็ดสิบแปดโซน B นะครับ ห้องประชุมไม่ได้ใช้ห้องแลบไม่ได้ใช้มีผมคนเดียวครับ
ปลอดภัย
อาคารแปดสิบนะคะชั้นเจ็ดไม่มีคนอยู่ค่ะส่วนอาคารแปดสิบชั้นห้าหกคนครบค่ะ
ไม่ตกรับกันเลยนะ
ครับ
การเกิดเพลิงไหม้ในวันนี้นะคะเริ่มต้นจาก เอ่อมันจะมี แล้วก็ลามมาที่ชั้นเก้า ขณะที่ชั้นเก้านะคะ เอ่อเป็นการของที่เรานี้นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ ด้วยการมา เราจะก็ได้มีการนำเอ่อ
มีชั้นเก้าใช่ไหมครับ
ชั้นเก้า ที่ใช้เอ่อจะเริ่มต้นเกิดขึ้น
แล้วเมื่อไหร่การเราบ้านครับ
เอ่อก็คือชั้นเก้านะคะมันจะมีทางเชื่อม นะคะจากนะคะเป็นห้องปฏิบัติการของนะคะออกจากรถที่ชั้นเก้าก็จะมา
ได้แล้ว
ห้อง แล้วมีการดู ก็ ที่ ไม่มั่นใจว่า ในเบื้องต้นได้มีการ ที่ตอนนี้ลงมาอยู่
อ่าได้หรอครับ
พี่เก๋พี่เก๋พี่เก๋ได้ยินครับ
ครับ
รู้สึกตัวหน่อยครับรู้สึกตัวด้วยรู้สึกตัวเดิน
ช้าช้าครับ
ช้า
ได้ยินไหมคะ
อันนี้จบแล้วนะมาแล้วนะ
ด้วย นะครับนี่นะครับ
จะลง
<laughs>
ได้ทำการดับเพลิงเป็นที่เรียบร้อยเพลิงสงบแล้วครับ และได้ช่วยเหลือผู้ติดอยู่ข้างในสองรายลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่ได้ได้มานะครับช่วยดับเพลิงในวันนี้นะครับนะครับ ก็ได้ให้ความรู้กับบุคลากรของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ ขอให้บุคลากรคณะวิทย์ของเรานะครับช่วยปรบมือให้ให้กับ ของบางซ่อนหน่อยนะครับทีมงานของบางซ่อนนะครับ
นะครับยังไม่จบนะครับสักครู่นะครับ
นะครับ ตอนนี้ทีมดับเพลิงก็ได้เข้าไปช่วยแล้วนะครับ ก็จะทีมดับเพลิงก็จะมารายงานผลนะครับในการ